ไปแล้วเข้าไปนะ
ลุงปั๊บสวัสดีไอ้หนูแล้วบริการล่ะ ไม่อยู่ ไปไหนอ่ะ เขาไปหาแฟนเก่าเขาน่ะหรอถ้างั้น ถ้างั้น แล้วต้องไปทำไงอ่ะไปหาเพื่อนไง เพื่อนไหนอ่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ช่างมันเถอะแต่เราต้องไปหาเพื่อนให้ได้อ่ะเย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกแล้วเป็นโรคนี้ประจำเลยแฮะ เงอะ อ่ะนี่ไง คุณคนสวยขา
เอ้ย
คุณเกลเอล
เอ้ ย ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
อ่ะเสียงใครอ่ะเสียงใครเสียงใครเสียงใครเออนายมันให้คุณให้
เอ้ย ช่วยด้วย ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ย
ก่อนมึงอย่าดัดเสียงเลยไหม
คุณ
คุณใครวะเนี่ย
ฉันคือฟี
โอเคโอเคเฮ้ยนี่ใครเนี่ย
นี่คือคุณเกล
สวัสดี
เดี๋ยวครูขอแจมด้วย
คุณเกลอะ
โอ้ยโอ้ยใครตีวะเนี่ย
มานี่ไง
โดนจับเลยไปไปไป
นี่ไปเอาของที่ห้องเรียนก่อนปะล่ะ
ไปไปไป
ห้องเรียนมีเพียบเลยแต่ต้องเอาแค่นาฬิกา
ไปดิไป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 
รับใช้ลุงปรับใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนอะ
ใช่
ไอ้ปรับเหรอ
อยู่ไหน โอ้ยนี่ห้องเรียนใครเนี่ย
ห้องเรียนฉันแต่ว่ายังไม่มีเพื่อนมาเข้ามาห้องเรียนเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมนาฬิกาเป็นขนแกะวะ
ไม่รู้สิ
ขนแกะหลากสีอะ
อ่ะแต่ของเราเป็นแบบว่าเหมือนเดิม เงอะโคตรดีเลยอ่ะกลับมาแล้วเย้แต่ว่า
เราทำไมเรา กูเป็นคนแกะเขียว เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณครูเขาได้ซ่อมหน้าต่างบ้างไหมเนี่ยฮะ
หน้าต่างอ๋อหลังคาเหรอครูบอกว่าครูไม่มีเงินนะครูก็เลยไม่ซ่อม
ใช่ใช่ใช่ อ๋อนี่ครูชื่ออะไรเหรอคุณแมนเหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อคุณแมนครับว่าไง
อะไร
อ๋อผมพอดีว่าผมเด็กใหม่นะครับอยากเข้ามาเรียนที่นี่ได้ไหมครับวันนี้เลยครับโอเคได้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 
ใช่ค่ะ เสียงอย่างกับคุณแซนดิสเลยอ่ะ
ใช่ใช่เนาะ
ใช่
อ้าวแล้วใครคือความโต้ล่ะไม่มาเรียนเหรอเนี่ยโอ้โหเกเรียน
อ่ะ ใช่ใช่เขาขาดเรียนมาต้องหลายปีแล้วพวกเขาติดเชื้อเอมบิเลีย
แกตี
เอาตรง
มีเลีย
ไหนชื่อฉันวะเนี่ย ไอ้นี่ไงนี่ไงฉันนี่ไงเลิกเรียนโอเคโอเค
นะเลิฟทุเรียนเหรอไหนอ่ะ
มีคนทักมา
ปื้มเหรอ
อะไรวะ
ปื้มเหรอเธอชื่อปื้มเหรอ
ไม่ใช่ชื่อเลิฟทุเรียนนะแล้วใครตั้งชื่อฉันว่าปื้มนะ
คุณครูแมน
โอ้ยโอ้โหใครวิ่งผ่านหน้าฉันไปอย่างรวดเร็ว
ไปแล้วจะไปจองโรงแรมห้องไหนล่ะ
โอ้ย
ไปจองได้
ฉันขอจองห้องบนสุดเลย
ใช่
คุณแก้วไว้ไหนนะ
ลุงปรับสร้างเองกับมือเดี๋ยว
โอ้ยปวดขี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีห้องน้ำไหมฉันปวดขี้มากเลย
ไม่มีอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไปขี้นอกเมืองไป
แล้วโอ้ยปวดขี้โอ้ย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  โอ้ยเดี๋ยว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 ขี่หลังรูปภาพลุงแซนดิสนี่แหละ เว้ย
เขาทำไรอ่ะ
โอ้ยฉันขี้อยู่ โอ้ยโอ้ยคนโอ้ยอย่ามาดูทำไมเนี่ย โอ้ย
เฮ้
โอเค
ที่นี่ไม่มีห้องน้ำ
เสร็จพอดีเลย
เงอะลุงปาด
เฮ้ยนี่มันคือป่าอะไรวะเนี่ย
เอ๊ะไปทำงานใช่ดิแต่เราไม่มีบริการนะ
งั้น
มา
เดี๋ยวนะฉันเป็นบริการให้นายได้นะ
ไม่ได้แต่ฉันต้องเก็บมรกตให้เขา
อย่าอย่า อย่า
เออไม่ใช่สิทองทั้งมรกตเลย
เฮ้ยอย่ารอฉันด้วยดิ
คุณลุง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปิดประตูต่อหน้าฉันไล่ฉันออกจากเซิร์ฟเลยไหมเนี่ย
พนักงานอะไรเนี่ย แต่ว่า เธอมาอีกแล้วเหรอยายป่วนและนี่ใคร
โอ้โหเอเมรอนเต็มเลยนะ
เอาไปออกไปออกไปออกไปเขาไม่ให้คนนอกเข้า
เอาฉันเข้าได้เหรอฉันคนนอกกันนะ
ไม่ได้เว้ยไม่นายไม่ใช่บริการ
เอา ฉันเป็นบริการนะ
นายเป็นแค่ไอ้เลิฟทุเรียนซื่อๆคนหนึ่ง
เออลงมึง
ไป
โห ไปดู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 
ถ้างั้นขอไปเลยเหมือนเดิมจ้ะ
โอ้ย โอ้ย
ค่ะ
ขี่รถขี่รถแมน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 
โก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 กากากาอึ
ไปไป โอ้โอ้โอ้ฉันบักฉันบัก
ไม่ โอ้นี่ไง ตั้งโจทย์ใหม่ดีกว่า
อ้าว คนขายครับ
ตั้งโจทย์ใหม่
ไหนอะคนขาย อ๋อ เฮ้ยไหนเจ๊โชกุนครับอ๋อว่าไง เอ้ยผมพอดีว่าผมจะอยากซื้อของอ๋อเอาไปเลยนะวันนี้ฟรีนะของฟรี
กองอยู่นี่แล้วทุเรียน
วันเกิดโชกุนค่ะวันเกิดเจ๊เจ๊ให้ฟรี โอ้ขอบคุณมากครับ
อยู่นี่นี่กองอยู่นี่
โอ้โห โอ้โหฉันขอ นมหนึ่งถังนะ แล้วก็
โอเค วันนี้จะไม่ดามุอีกต่อไป
เอานี่ ขอโอ้โหใครเอาของไปเยอะเลย เกล คุณเกลคุณเอาของไปเยอะเลยนะ เดี๋ยวเกลมาหนึ่งอันอ่ะ เอาที่เอ็ดนะ
โอ้หลักนี้มัน
โอ้ฉันหิวข้าวมากเลยฉันกินก่อนนะ เดี๋ยวฉันขอกินข้าวนอกร้านก่อนนะเพราะฉันชอบกินของสด
เสร็จแล้ว
โอ๊ย
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเหรอ
กิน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 โอเคกิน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 
ค่ะ หน้าไม่แนวเนี่ย แล้วถูกไหมล่ะเนี่ย
อร่อยอร่อย
ไม่รู้ไปดูเองค่ะ ไหนว้าไอ้สัตว์แม่งไม่ถูกสักข้อเลยที่ผานเหมือนพันนันเลยว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่มันคืออะไรวะเนี่ยครับคุณวี
เอ๊ะ นี่คือทางขึ้นไปบนนั้นแต่ขึ้นไม่ได้
แล้วมันขึ้นไม่ได้อะเออใช่
เอ๊ะเหมือนมีคนเอามาจาก
มาดิ เฮ้ยมีใครแหกคุกอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยน่านอนจังเลยตรงนี้
นี่คือคุกคนนอกห้ามเข้าเข้าได้แต่ฟรีเย่ไปละ
ลงฮีโร่บายเหรอ โทษทีโทษทีบักพี่บักเดียวเมื่อกี้ พี่แหละ เห็นแล้วคุณเข้าแล้ว
ห้ามเข้าไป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 เลย
นี่คือคุกคนหน้าห้างเช่า คุณฟี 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 คุณฟี
โอเค
คุณฟี
อะไร
ผมขอเช่าโรงแรมหน่อย
บอกเขาสิ ฉันไม่ใช่
เอาเหรอ ผมก็นึกว่าคุณ ไปเลยลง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 
ตรงนู้นน่ากลัวจังเลย
ชื่อนะคะ
บรรยากาศไม่เร็วเลย
นะคะเป็น
เอ๊ะ
ไปลงไปลงไป
โรงแรม ไปเป็น
นั่นไง
สวัสดีนภัมอ๋อสวัสดี
นภัมเหรอ
เอ้ยนภัมเอิ่ม โรงแรมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลิฟออก
เอ้ย my god เดี๋ยวฉันนอนนะฉันปวดขี้มากเลย
น้าพาม ค่ะ น้าพามน้าพาม
ไปขี้ก่อน
อะไรจ๊ะ เด็กใหม่ล่ะ ไม่รู้สิ ไป ว้าปีศาจปีศาจ
ไม่ ฉันจำได้ว่าเด็กใหม่เขาไปเข้าห้องน้ำฉี่
ปีศาจไปเลย
แป๊บนึงนะขอเข้าเล่นมินิก่อน เนี่ย
ปีศาจปีศาจ
ปีละ
เฮ้ยบริการไม่มีเออใช่ใช่
เหี้ยเข้าเลย
ทองคนละ2 เม็ดไปเอาดีกว่า
ไปด้วย
ไม่ได้เฉพาะคนทำงาน
ไอ้เหี้ยกงก็ได้แล้วอะดิ
โอเค ดูใช่เลยค่ะคนละ1 อัน นี่ไง ชิป
น่าได้ ใครเอาไป จะเล่นมินิเกมให้ได้ กูใช้ไวไฟคนอื่นเข้าไม่ได้ปะ
เฮ้ยมันเข้ามาเฮ้ยเนย
นั่นใครอ่ะ เอ๊ะ ทำไมเขามีชุดเกราะล่ะ
เขาเคยเข้ามานี่นาฉันจำได้
เขาไม่เคยเข้ามา ที่นี่ไม่เคยมีคนแปลกหน้า
เออไม่เคยมีคนบ้าๆอย่างนี้ แต่ฉันขี้ก่อน
เขาเคยเข้าบ้านเขาเคยเข้ามา
แล้วก็ด่า
คุกจำไม่ได้
เข้ามาอะไรล่ะ
มัน
ไม่เคยมีภาคไหนที่เคยเข้ามาเลย
เคยเข้ามาไม่ใช่เหรอแล้วมันก็มาติดคุกแล้วมันก็มาด่าลุงปับอ่ะ
มีแต่ ไม่มี ในภาคไม่มีเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
ใช่ เขาชื่ออะไรอ่ะ
เนยเหรอ
ไหนอ่ะ
EANA
เนยน่ากินจัง
NOEY เว้ย
<laughs> เนยน่ากิน
อร่อยเนาะเนยเนาะ
เนย
โอ้ยฉันโอ้โหฉันได้ยินเสียงพวกเธอแล้วโอ้โหน่ากินเลย
เนยน่ากินจังเลย
ฉันนึกถึงเนยเพื่อฉันนะที่เดียวมันโจทย์ด้วยกันเลยนะโอ้ย
เนยเหรอ เป็นเด็กใหม่สินะ เห็นว่าครู
ขี้อ่ะ
แมนเขาบอกอ่ะ
ต้องไปดูก่อนว่า
แต่ว่าพอมโตไม่เคยเข้ามาในเซิร์ฟนี้เลย
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
ใครวะ
คนละคน
โอ้ยนาฬิเกลำ
นี่ไง
ไงเนยอยู่นี่
ฉันเคยเห็นหน้าเขาแต่เขาไม่เคยเขาหยุดไปแล้วอ่ะ
โอ้ยฉันจะเสร็จแล้วนะฉันจะเสร็จแล้ว
แล้วเขาก็ไม่ทำไปย้ายมาจากออกจากเมืองด้วยเขาอยู่เมือง
จะเสร็จแล้วนะรอแป๊บนึงนะ
สโลแมน สโล
โอเคเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเครื่องมันค้างอ่ะ
โกต สลม
ฉันมาแล้วสวัสดี
เอ๊ะเขาอยู่เมืองสโลมาเต้อ่ะแต่ฉันไม่รู้อ่ะ
สวัสดีลุงพันโอ้ยสวัสดี
ไหนไหนตัวเขา
ผมจะขอเข้าห้องบนสุดนะครับห้องซ้ายสุดเลยนะ
เขาเปลี่ยน skin กันหมดแล
โอเค้โอเคโอเค
ว มีอยู่คนเดียวอ่ะ
ไปเช่าได้เลยนะ ฟรีอ๋อครับผมครับ
หิวตายเลยค่ะ
ชื่อฟรีเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ย ไอ้กอ
เอ้ยคุณสุดท้าย
ย
โอ้ยโทษโทษโทษพี่แหลกเมื่อกี้จริงๆแหลกสาบานเลย
คุณตา
ซ้ายสุดเหรอ
ใครตีไล่ก็จะโดนจับ
ผมแหลกครับ แหลกไม่ได้เลย มีของไหมเนี่ยโอ้ยปิด ผมเช่าห้องนี้นะ
เนี่ย ได้เตียงผู้หญิงอ่ะ
เอ็ง
เฮ้ยไม่เช่าแล้วไม่ใช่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 โอ้ยโทษ
มันใช้ได้ทุกเตียงอย่าเช่าได้
นี่ผมเช่าห้องนี้เนี่ยโอ้โห
ไหนอ่ะ
เตียงผู้ชายเตียงห้องกลาง
เตียงสีฟ้า โรงแรมเป็นไงบ้างอ่ะ
ทำได้ดีมากเลย
กูขี้เกียจรอแล้วเนี่ย
ลุงปรับอะใช่ไหมใช่ชื่อลุงปรับใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บของเสร็จเลย กินนมก่อน
ดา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  ตื่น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  เราไปในป่ากันเถอะ
เฮ้ยรอผมด้วยดิ
ลุงปาบได้ดูขอไปในป่าก่อนนะคะได้เลยหลาน
รอด้วย รอผมด้วยดิ
แต่มันจะมีบ้านเช่าด้วยนะ รู้อะไรเปล่า
ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เช่าบ้าน
ปิดตู้
ไอ้กอยสร้างเองเลยอ่ะ
ปิดตู้ อยู่ไหนกันนะทุกคน
มาเร็วลุงปรับสร้างหมดเลยล่ะที่เนี่ยโคตรสุดยอดเลยล่ะ
คุณอยู่ไหนกันวะ
ไหนอะ
คุณอยู่บ้านลุงปับใช่ไหมครับคุณฟี
นานมาไม่มี
ใช่ไหม
ก็อยู่นอกเมือง
คุณอยู่ไหน ใช่ปะ
คุณฟรีอยู่นอกเมืองโอ้คุณฟรีอยู่นู่นคุณฟรีอยู่นี่
ไปเร็วไปเร็ว ไหนวะ
เนี่ย
ไหนฟะ เฮ้ยรอด้วยดิ
เปิดประตูให้คนนอกเข้า
คนนอกออกไม่ใช่เหรอ
เร็ว เฮ้ยรอด้วยดิ
ฉันจะไปเช่าบ้านหลังนั้นฉันยังไม่มีบ้านฉันไม่อยากเช่าหลังนั้น
มึงไม่ไปงานศพจริงนะ ไปแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าแค่นี้
ไอ้เกลียวทองมาจากไหนอ่ะ
อะไร
เอ็งเอาทองมาจากไหน
มึงไปเอาจากบ้านมึงอะ
ก็ตรงมัน
โดนมันไทยตอนนั้นนะ ไปดิไปป่าดิ ขอดิ
เฮ้ยหัวใครเคยเป็นงั้นอ่ะ
หวยโกยใส่หน้ากาก
เออ
หน้ากากมังกร ถอนหน้ากากครับ
ถ้าเธอขโมยอีกเธอจะฉันจะฟ้องลุงปราบแน่
บอกว่าหน้ากากมังกรถอนหน้ากาก แฟนปราบมาร
ไปแล้ว บัดดี
เอ้ยอากาศมังกรปรบมือให้กับคุณฟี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 
เย้
รอด้วยรอด้วยรอด้วยโอ้โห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 วิ่งไวมากวิ่งไวมากโอ้โหโอ้โหวิ่งไวยังกระเด็น มันคืออะไรอ่ะ
ป่าถึงแล้ว
เริ่มแล้วดูป่า
เอาไว้ทำอะไรป่าเนี่ย
ก็เอาไว้ทำชมวิว
เหรอ
มันเป็นการตกแต่งของลุงปราบน่ะ
อ๋อเหรอ
แต่มันเป็นที่ว่างมากเลย มาขุดได้นะ แล้วก็เอาพืชไปผลิตเป็นมาปลูกได้ ใครอยากได้ต้นไม้ไว้ปลูกก็ต้องทำนี่เลย
โอเคจัดไป อะไรเหี้ย
ลุงปราบบอกอะนะ
ปราบมาร
บวกลบ ลบ คูณ หาร ที่มันลบเนี่ย
เวนปราบมาร
พีกาชู พีคาช
พีกาพีกา
ู พีคาชู
เฮ้ยคุณฟีฮะมานี่หน่อย
อยู่ไหนอะพีคาชู
ผมขออามาหน่อยดิอาลา ผมอยากได้อาลามากเลย
ไหนอะ ไม่มีอะไปซื้อเอานะ เอาโอเคมาซื้อเอา เอ๊ะ คุณแก้วมีร้านม้าขายแน่เลยอ่ะ
เตรียมนะ ผมปวดขี้แล้วอ่ะผมปวดขี้ว่ะ
อาโตปิกาดิเกดา
เดเดเด
I see you we night I see มีนี่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบกลับเมืองแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มง่วงแล้วอ่ะ
เวนปราบมัน
เออ
เวนปราบมัน
มาถึงในเมืองแล้ว
ผมอารมณ์ดี ร้องเพลงได้ทุกเมื่อขนาดขี้ยังร้องเลย
ไปอ่ะบ้านเราไปบ้านด่วนเลยตอนนี้เราง่วงแล้ว
ไอ้ผมกูกำลังเข้าไปไอ้เหี้ยจะหมดแล้วว่าจะหมดแล้ว
ที่เราใช้รูตูด
ตอนนี้แล้ว15 นาที14 7 17แล้วล่ะต้องนอนก่อนแล้ว
หมานะครับ
ไอ้ผมกำลังเข้าไปได้รอแป๊บนึง
บ๊ายบายค่ะ